ไอ้ค่าเสียหายผมไม่คุยดีกว่าไปคุยที่สปอดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็ต้องไปเคลียร์ที่นู่นอยู่ดีข้อมูลเดี๋ยวพี่ไปดูไปฟังที่สปอที่ร้อยเวรดีกว่ามันจะชัดเจนมากกว่าไม่อันนี้พี่อยากทราบเรื่องอะไรครับเดี๋ยวผมจะได้อธิบายให้ถูกว่าเรื่องอะไรบ้างอ๋อเขาแจ้งเขาทำสลิปปลอมครับทำสลิปปลอมใช่ครับมันเป็นปลอมแปลงเอกสารใช่มันเป็นคดีฉ้อโกงเขาไม่ได้เอาเงินผมครับไปเอาแปลงเอกสารเพื่อ สั่งซื้อสินค้า มาแล้วเข้าเลยพี่ เดี๋ยวเพิ่งนะรอรับของก่อน อ่ะเข้าเลย ไป เข้าเลย เรียบร้อยเสร็จเลยรับแล้วเรียบร้อยเราไหมเข้าไปดูดิใช่เราไหมยื่นเลยยื่นเลยยื่นเลยเป็นไงเรียบร้อยบอกแล้วอย่าให้ลงเองเบื่อตามจับผมมุ่งตรงเลยผมโคตรเบื่อเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนฉ้อโกงอันนี้ไม่ใช่เคสแรกเนาะอันนี้คือเชือดไก่ให้ลิงดูรอบที่10อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องก็สลิปปลอมนะครับเป็นสลิปปลอมนะฮะเดี๋ยวไปโรงพักเลยก็คือถ้าเป็นเพจอื่นผมไม่ทราบแต่ผมว่าอยากให้ทำอย่างเงี้ยกับทุกเพจมันมีการแบบหลายอย่างทั้งสลิปปลอมทั้งโอนเงินเข้าหาพวกมันกันเองและส่งสลิปมาและแก้ชื่อเพราะตอนสแกน QR code ปุ๊บเงินจะขึ้นแต่ขึ้นเป็นชื่ออื่นอย่างนี้ก็ทำได้มันมีหลายเทคนิคเดี๋ยวกลับไปจะเล่าให้ฟังเทคนิคของโจรเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับเพื่อจะได้ระมัดระวังตัวนะครับสำหรับผู้ค้าออนไลน์เดี๋ยวไปเลยผมเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวไปที่สนก็ได้ครับ
รอนิดนะ
ใช่
คุยกับน้องน้อง
อ่ะเดี๋ยว
น้องเขาไม่มีพ่อแม่ลูก
ไม่อันนี้มา
นะ
อ่ะอันนี้คือ
แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะที่จริงนะ
อันนี้คือสลิปอ่ะอันนี้คือสลิปจริงอ่ะสลิปจริงอ่ะพี่ลองสแกน QR code เข้ามาอันนี้คือสลิปจริงที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเวลาลูกค้าโอนเข้ามาอ่ะลองสแกนดูแต่ว่าไม่รู้ติดป่ะนะ ไม่ติดหรอกเพราะว่ามัน ใบทุกอย่างอยู่ที่สปอ
ใช่ครับ
อันนี้อ่ะอันนี้คือสลิปจริงที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
เลขที่บัญชีเนี่ยจะตรงกันนะครับเนี่ยเห็นไหม8365นะครับนี่8365อันนี้คือตรงอันนี้คือลูกค้าที่โอนตรงนะครับแต่ของน้องโอนมาเนี่ย
ค่ะค่ะ
เป็น1066ก็คือปลอมทั้งเลขที่บัญชีแล้วก็ปลอมชื่อแล้วก็ปลอม QR code หมดเลยเห็นไหมครับ1066อันนี้คือไม่รู้บัญชีใครนะแล้วก็ใส่เงินยอดเงินมา 4,200 บาทแต่สลิปที่จริงแล้วมันต้องลงท้ายด้วย8365เห็นไหมครับ
ค่ะ
เลขบัญชีผมนะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยผมส่งวัสดุปลอมมาถูกไหมครับที่เมื่อวานเขาอัดคลิปมาเพราะว่าผมส่งของมาชื่อเฮียนะแต่ผมเข้าไปเฮีย นะผมเป็นเจ้าของเพจเองเมื่อวานเนี่ยผมส่งกล่องเปล่ามานะครับส่งกล่องเปล่ามาอ่ะ
เด็กคนนี้เขาไม่เล่นพระที่เขาว่าเพจเนี่ยเขาไม่เล่นเขาไม่
ดูนะฮะ นี่ อันนี้คือผมส่งกล่องเปล่ามานะครับไม่มีพระในกล่องเพื่อวันนี้ผมจะมาลงพื้นที่เองนะนี่อ่ะดู
เล่น อื ม เหรอคะ เหรอคะเหรออืม
อ่ะแล้วก็น้องส่งคลิปวิดีโอมา ไม่มีพระนี่เสียงใครครับ
อันนี้เสียงผมครับพี่เพราะผมรับของไม่มีพระไงครับพี่ อันนี้เสียงผมครับ
นี่ ผมไม่ส่งพระจริงมา
เฮียใครเฮีย
หรือเป็นเราเองหรือเปล่าเอาให้ชัวร์นะ
เราหรือเปล่าครับผม
เออ
นี่เราหรือเปล่า ผมเองครับผม
แสดงว่าเราเป็นคนสั่ง
ครับผม เราเป็นคนสั่งเราทำยังไงดี
เนี่ยนี่คือเราแล้วก็วันนี้เราก็บอกว่าส่ง
นั่งก่อน
วันนี้ทางเราก็บอกกล่องเปล่าครับพี่แอดมินเห็นมีคุณป้าโวยวายด้วยว่าคุณป้าไม่ทราบเนาะคุณป้าไม่น่าทราบ
เนี่ยป้าเพราะป้าบอกไม่รู้เพราะป้าเซ็นรับป้าก็ไม่รู้เรื่องเพราะป้าไม่ชอบแกะของพวกนี้ป้า
เห็นไหม
เนี่ยเขาโทรไปว่าเขาโอนตังไปแล้วไม่ได้
ใช่แต่มันไม่ใช่เลขที่บัญชีมันไม่ใช่
แล้ว
นี่
เพราะอีไม่รู้ถ้าอย่างนั้นเพราะโจอี้มัน
เราอ่านก่อนที่พนักงานสอบสวนเขาชี้แจงมาเราอ่านให้ชัดเจนไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอ่านให้ชัดก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุณป้าจะคุณป้าไปด้วยกันก็ได้นะแล้วก็คราวนี้มันเรื่องที่จบแล้วทีนี้เราก็ต้องคุยกับพนักงานสอบสวนเอาเองว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงเพราะนี้มันเป็นคดีฆาตกรรมอาญา ต้องคุยกับพนักงานสอบสวนผมจบแค่ตรงนี้ ใช่ต้องคุยกับเขาว่า
งั้นจะได้ส่งให้เขาออกมา
ใช่
ลองเข้าไปไกล่เกลี่ยที่สน.ก่อน
เรามากินที่สน.
แม่ไม่ต้องไปนะ
นะ
แล้วผมต้องตามไปวันนี้เลย
ต้องไปกับพี่นี่แหละรอน้องมันขึ้นรถผมไม่นวดไม่ทำอะไรทั้งนั้นหรอก นะให้ทุกอย่างมันไปดำเนินคดีไป เรามีหน้าที่แค่ต่อให้ผมอยากอะไรแค่ไหนก็ทุกอย่างมันอยู่มันมีกฎหมายมีอะไรอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่108แล้วกันครับมันผมเบื่อเหลือเกินในการตามจับอะไรพวกนี้กี่เคสกี่เคสก็ตามจับได้หมดนะครับมีแค่ต่างจังหวัดที่ตอนนี้ยังไม่ตามมันไกลผมก็เลยไม่ได้ไปนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปถึงสวพื้นที่เดี๋ยวผมไลฟ์สดอีกทีแล้วกันครับนะฮะอันนี้ก็คือดูไว้เพื่อเป็นตัวอย่างว่าอย่าหาทำไม่ว่าจะเป็นการแจ้งสลิปปลอมหรือโอนเงินเข้าหากันเองและทำ QR code ปลอมผมจับได้หมดอย่าหาทำนะครับแบบนี้นะฮะเรียบร้อยมาแล้วโอเคเดี๋ยวไปเจอที่สภพื้นที่
พี่ขอคุยกับน้องได้ไหมคะ คือน้องว่ายังไงคือ ทางพี่อะ
คุยกับทางอันนี้ผมด้วย
ตอนเนี้ยคือพี่สาวพี่อะกำลังมาเขาก็ไม่สบายใจ เขาก็บอก ก็คือเราก็ยินดีแบบจ่ายค่าเสียหายให้ก็คือพี่ก็พูดตรงๆนะว่า พ่อแม่เขาก็เสียหมดแล้วอะป้าดูแลแต่พี่อะอยู่ที่
ไม่อันนี้มัน พี่อธิบายมันไม่รู้เคสที่อะไรนะ
พี่ก็เคยโดนพูดตรงๆนะคะพี่ก็โดนหลอกเหมือนแบบพี่ขายของเก่า พี่สั่งอย่างเงี้ยแต่พี่จับไม่ได้เพราะว่าความโลภของพี่เองแต่ของน้องอะพี่เข้าใจนะว่ามันไม่ใช่อันเนี้ยคือมันทำโดยแบบสันดานไม่ดีเลยอะคือถามว่า เราเลี้ยงเขาดีนะ แต่เขาทำอย่างเงี้ยเพื่อจะเอาเงินแบบ
อย่างนี้ต้องให้เขาไกล่เกลี่ยใช่ไหม
ก็แล้วแต่เราคือ
พี่จัดการเลยแทนผม
ผมจะพูดต่อว่าคดีเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงถูกต้องไหมฮะ
คลิปวิดีโอที่ใครอะ
หลับ
รับของ
จำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน60,000 บาทแต่ความผิดเนี้ยเป็นความผิดในฐานความผิดส่วนตัวหมายความว่าความผิดเนี้ยยอมความได้
ค่ะ
ถ้าคุณสามารถตกลงไกล่เกลี่ยกับทางผู้เสียหายเขาได้ว่าโอเคฉันยอมรับแล้วว่าลูกฉันชายฉันหลานฉันผิดไปแล้วจะไม่ให้มันทำอีกหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะมีเงื่อนไขในการพูดคุยอะไรกันอื่นก็แล้วแต่อันนั้น สุดแท้แต่เราจะคุยกัน
พี่ก็เรียกร้องมาเลยใจ
ถ้าคุยกันได้ในส่วนตรงนี้แล้วเขาไม่ประสงค์จะให้ดำเนินคดีแล้วถอนแจ้งความคดีก็เป็นอันจบได้แต่ถ้าไม่ตำรวจก็ต้องว่าไปตามกฎหมายต่อก็คือต้องส่งฟ้องเขาไปที่ศาลแล้วศาลจะตัดสินจำคุกยังไงเท่าไหร่ก็ว่าไปโดยปกติแล้วถ้า
ฮะ
รับสารภาพก็จะจำคุกก็จะเหลือครึ่งหนึ่ง เคยได้ยินไหมครับรับสารภาพโทษจำเหลือครึ่งหนึ่งนึกออกไหมฮะจาก3 ปีก็จะเหลือปีครึ่งปรับ60,000ก็จะเหลือ30,000 บาทประมาณนี้นะนั่นคือถ้าหมายถึงว่าเราไม่สามารถคุยรายละเอียดในส่วนตรงนี้กับเขาได้เขายังยืนยันจะให้ดำเนินคดีอยู่ นะครับส่วนการที่จะให้เขาถอนแจ้งความอะไรนั้นเงื่อนไขอันนั้นสุดแท้แต่มันไม่เหมือนกันบางเคสเขาก็อาจจะแค่ขอโทษขอโพยกันยก
ได้ นั่นเดี๋ยว ได้
ใจธูปขอขมาพานดอกไม้ว่าไปสุดแท้แต่บางเคสคุณต้องจ่ายค่าเสียหายมาบางเคสก็สุดแท้แต่ต้องทำสัญญาไว้ว่าคุณจะไม่ทำอีกมันไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัวมันสุดแท้แต่ว่าคู่กรณีจะคุยกันยังไง
ค่ะ
นะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวผมให้โอกาสห้องตรงนู้นว่างอยู่ลองคุยกันดู
พี่
ได้ผลยังไงถ้าจะให้ดำเนินการยังไงหรือจะคุยข้างนอกก็ได้สุดแท้แต่
เดี๋ยวพี่คุยกับพี่เนี่ยนะ เดี๋ยวคุยกับพี่
ได้ผลยังไงก็มาบอกผมก็แล้วกัน
ยังไงน้องก็ บอกพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่สาวพี่เขาตามมา
นะ
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราคุยข้างนอกเนาะ
ได้ค่ะได้
ผมให้เวลาครึ่งชั่วโมงเต็มที่นะผมจะออก
ได้
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เวรละโอเค
เดี๋ยวพี่คุยกับพี่เอาเดี๋ยวนะ
พี่ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากพี่ เฮ้ยเหนื่อยว่ากันด้วยคดีเสียเวลา อโหสิกรรมไม่โอ้โหพี่เอ้ยอโหสิกรรมไม่รู้กี่สิบเคสแล้วครับเปลี่ยนเป็นอโหเป็นโอโหได้ไหมฮะโอ้โห ก็คืออย่างนี้คืออันนี้ไม่ใช่เคสแรกนะครับพระเครื่องเนี่ยตอนนี้กลุ่มพระเครื่องก็โดนกันเยอะตอนนี้ยังมีอีกหลายหลายคดีนะครับที่ผมต้องตามหลายภาคเลยหลายจังหวัดแต่ผมยังไม่มีเวลาตอนนั้นผมจะส่งคนไปอยู่แต่พอดีอันนี้มันอยู่เขตปริมณฑลกรุงเทพเนี่ยผมก็มีเวลานั่งรถไปแล้วทางเสร็จตัดสินใจอย่างไรก็เดี๋ยวผมให้คนผมเป็นคนคุยผมไม่คุยไง ผมไม่คุยเพราะทุกเคสผมก็เขาเรียกว่าถอนแจ้งความแต่เคสนี้ไม่ถอนเพราะต่อจากนี้ไปผมไม่ถอนแจ้งความแล้วไม่ถอนแจ้งความแม้แต่เคสเดียวไม่ถอนเลยไม่มีการอารุ่มอร่วยไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะก็คือตามจับเรียบร้อยแล้วคลิปวิดีโอมีหมดเลยตอนรับสินค้าตอนนู่นตอนนี่อะไรมีหมดเลยตอนนี้มันมีในหลายหลายรูปแบบปลอมแปลงเอกสารแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโอนเงินเข้าหากันเองจากนาย A โอนเงินเข้านาย B นาย B เข้าโอนเงินเข้านาย A แล้วก็เปลี่ยนชื่อใช้ Photoshop เปลี่ยนชื่อเสร็จปุ๊บ สแกน QR code ตอนสแกน QR code ก็ขึ้นเงินไงขึ้นเงินว่าโอนเงินแต่ไม่ได้โอนเงินเข้าบัญชีเรามันเป็นการโอนเงินเข้าหานาย A และก็นาย B มีอย่างนี้เหมือนกันอันนั้นคือเคสที่1คือโอนเงินเข้าหากันเองนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเวลาสแกน QR code ถ้าคนขายของเร็วๆไม่ดูชื่อเราก็จะพลาดตรงนั้นไปนะเคสนี้เล่นไม่หนักแต่ผมขี้เกียจถอนแจ้งความแล้วผมเบื่อพี่เอ้ยเอาจริงๆทำบุญไม่ขึ้นอ่ะทำบุญกับคนแบบนี้ไม่ขึ้นก็บอกเลยอย่าว่าอย่าก็เขียนอยู่หน้าเพจว่าอย่าโอนอย่าแจ้งสลิปปลอมนะเดี๋ยวโดนจับตามจับนะตอนโกงไม่คิดเขาทำมาอีกครั้งแล้วไม่รู้เหมือนกันอันนี้เขาใช้ชื่อพี่ชายในการจัดส่งแต่คนที่ก่อเหตุคือเป็นน้องชายคดีฉ้อโกงจำคุกไม่เกิน3 ปีถ้ายอมรับจำคุกครึ่งหนึ่งนะปี6 เดือน ว่าไงบ้างพี่
เขาจะไกล่เกลี่ย ผมบอกเขาว่าปรับ10 เท่า 42,000แล้วส่วนเนี้ยโอเล่จะยอมหรือเปล่ามันอีกเรื่องนึงเลยนะ เขาบอกว่าลดให้หน่อยได้ไหม โอเล่ยอมสุดได้ที่เท่าไหร่
ไม่รู้พี่จัดการเลยผมไม่มีข้อเงื่อนไขอะไร
แล้วโอเล่จะเอาเคสนี้เป็นเคสศึกษาหรือจะปล่อยไปถ้าปล่อยไปจะได้ให้เขาไอ้นี่ เป็นเรื่องของ การชดใช้ค่าเสียหายเอา
ได้แล้วแต่พี่เลยจัดการเลยแล้วส่วนเรื่องคดีพี่จะทำก็ว่าไปแจ้งความต่อไปด้วยเอาเงินด้วยเอาแม่งให้สุดไปเลย
เจ้าเลยครับผมขอโทษได้ไหมครับพี่
ลองคุยกับพี่เลย
พี่เขาผมอยากมาขอโทษพี่มากกว่า
นะ
พี่ยอมความให้ผมได้ไหมผม คิดไม่ถึงจริงๆครับพี่
ไป เนี่ยคุยพี่
ผมขอโทษนะครับพี่
ไป นะ อะไรเงี้ยไม่ทำอีก
ครับพี่พี่ให้เขาตรวจก็ได้ครับว่าผมทำของพี่แค่ครั้งแรกครับพี่
ไอตรงนั้นไม่เป็นไรหรอกไอครั้งแรกไม่ครั้งแรกไม่เป็นไร
ครับพี่
นะ
ผมขอโทษพี่จริงๆครับ
ไปแต่เดี๋ยวเห็นว่าเดือดร้อนครอบครัวคนอื่นเดือดร้อนกันหมด
ครับผม
เห็นไหม ถ้าไม่ใช่
เพราะผมคนเดียวเลยครับ
ไป เองมีหัวอย่างอื่นเองเอาหัวอื่นที่เองทำไปทำอย่างอื่นดีกว่าที่มาทำแบบนี้
ครับพี่
เข้าใจปะเราเก่งทำด้านไหนเราทำด้านนั้นมาทำอย่างนี้มีประโยชน์เนี่ยวันหนึ่งเองโดนจับไปติดคุกทำไงยายอยู่ไงคนอื่นอยู่ไงคนอื่นเดือดร้อนกันหมด ถูกปะ
ถูกครับพี่
ไปก็น่าไปคุยพี่เรียบร้อยนะ
ได้ครับ
โอเค เอาสุดท้ายเลยนะผมก็ให้คนของผมลงไปสืบดูเมื่อกี้คนของผมทั้ง 3-4 คนเนี่ยว่าลองไปดูนี่มันเป็นยังไงวะสรุปมันเป็นยังไงเหตุการณ์มันแบบไหนพ่อแม่เขาเป็นยังไงไอ้ผมเองอ่ะก็ไม่อยากแบบจะเอาเรื่องเลยหรอกวันนี้ผมสามารถหาเงินให้กับตัวเองครอบครัวผมเยอะเหมือนกันผมจับอย่างเงี้ยไม่รู้กี่เคสนะแต่ผมก็ไม่ได้ให้อภัยทุกเคสผมพูดไว้ไงที่ผมพูดออกอากาศว่าอุ้ยผมเอาแม่งทุกเคสอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมไม่อยากให้พวกแม่งทำอีกแต่ผมก็ดูว่าเอ้ยเคสไหนแม่งเป็นยังไงวะเคสไหนน้อยเคสไหนมากเคสไหนหัวสูงเคสไหนแบบ ไอ้นี่กูเอาไว้ไม่ได้แน่ๆเมื่อกี้ผมก็เช็คชื่อน้องเขา เด็กอายุเพิ่ง20นะมันก็ไม่เคยทำผิดอะไรนะผมดูประวัติอาชญากรรมนะฮะชัดทะเบียนราษฎร์ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างสุดท้ายน้องมันก็ไม่ได้มีคดีติดตัวอะไรแล้วก็ผมดูว่าเฮ้ยพ่อแม่ก็เสียไปแล้วอยู่กับคุณยายคุณลุงก็ป่วยติดเตียงผมเข้าใจนะหลายคนบอกว่าอย่าไปเอาความมันเลยแต่ผมก็ดูคือเวลาผมทำอะไรเนี่ยผมดูทุกอย่าง ดูให้ชัดเป็นยังไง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 เนาะไม่ใช่ว่าซีซัวแบบไม่ใช่ซีซัวแบบโอ้กูไม่สนใจหรอกกูไม่ให้โอกาสแต่คนพวกนี้ผมเองก็ไม่ได้คนใจร้ายใจดำคนรู้จักผมมาเนี่ยผมไม่ได้คนใจร้ายใจดำอะไรเลยให้โอกาสคนนี้ให้จนเบื่อเลยไอ้น้องเมื่อกี้ดูความตั้งใจ ผมเช็คคดีอาชญากรรมไม่มีอะไรไม่มี ให้คนเข้าไปเดินดูในบ้านครอบครัวเป็นอย่างไรแล้วน้องมันก็มาขอโทษผมด้วยตัวผมเองแต่สุดท้ายก็จบด้วยลงว่าโอเคก็ไปคือผมไม่คุยไงเมื่อกี้ผมก็คุยสอนมันน้องแค่ว่าเฮ้ยเนี่ยป้าเองอยู่ยังไงนะเองอยู่กับป้าป้าเองก็อยู่กับเองนะเองมีความรู้เก่งในเรื่อง Photoshop เองเอาเวลาของเองทำงานเองเก่งเรื่องไหนเองไปทำเรื่องนั้นซะเองอย่ามาทำอย่างนี้เลยอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ที่พี่ได้ยินกันไปแล้วก็สรุปก็คือถอนแจ้งความแต่เรียกร้องค่าเสียหาย 30,000 บาทนะเพราะอีกอย่างหนึ่งคือนะผมเอาตำรวจผมมานู่นนั่นผมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่านู่นค่านี่ไอ้เงิน20,000นะผมไม่ได้อยากได้เลยน้องอายุยังไม่เยอะคดีอาชญากรรมไม่มีพ่อแม่เสียไปแล้วแล้วก็ดูไม่ซอกแซกดูไม่หัวหมอนะถ้าเคสอื่นหัวหมอนี่ผมจับติดคุกไปหลายคนแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เสียไปครึ่งวันเนี่ยเดี๋ยวก็เคลียร์ถอนแจ้งความซะให้จบ